สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เขาป่าอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้ ไปลุ้นกันจ้าว่ายายสิได้เฮ็ดหยังบ่มื้อนี้ อย่าลืมนะจ้าจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเด้อพี่น้อง ไปจ้าไปลุ้นนำกัน แฟนยายเดินนำหน้าแล้ว เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกแรกของเฮา รู้สึกว่ายายสิเห็น นี่จ้ะที่ยายเห็น รู้สึกว่าอยู่หันสิมีอีกดอกหนึ่งจ้ะ แล้วพูนยายเหลียวไปคิดว่าแม่นอยู่จ้ะ ต้องแม่นแน่ๆ ไปจ้ะไปลุ้น นี่ตุ่มแรกของเฮาพี่น้อง อุ้ยงาม เลิศแม่นแต่นจ้ะพี่น้อง ว้าว สวยงาม ขาวจั๊วะเลย เก็บก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจังตัดขา ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย อยากขึ้นคัก <laughs> เนี่ยพี่น้อง ขึ้นว่าซ้ำนี่ทากเอาไปกินเครื่องหนึ่งแล้วพี่น้อง อุ๊ย รู้สึกว่าสิเห็นอีกจ้ะ นี่ข้างๆกันเลย นี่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  นี่ กำลังขึ้นจ้ะ โอ้ย น้อยๆนึง แต่ก็เอาจ้ะ เพราะว่าถ้าบ่เอาก็คือเป็นนั่น เป็นหนอนเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องเอาจ้ะ อืมจ้ะ ที่ยายชี้ให้เบิ่งเมื่อกี้น่ะ แม่นอีหลีจ้ะ น่ะ อยู่ทุ่งคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ นี่ งามๆเลย ว้าว สวยงาม แข็ง อุ๊ย นี่อีกอันนึงจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆกันเลย นี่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  โอ้ย อันนี้ไปแล้วจ้ะ เป็นน้ำ ไปจะหาต่อ วินี่อีกอันนึงพี่น้อง นี่ใกล้ๆกันเลยจ้ะโอ้มองนี้กำลังขึ้นอีกไหม กำลังขึ้นไม่อีกจ้ะ อุ้ยเลิศ ว้าวแข็งโป๊กเลย พอได้ฝนเนาะจ้ะเนาะพอฝนตกมาบันแดดออก เฮ็ดขึ้นอีกรอบสองจ้ะ สิได้เก็บไปอีกโดนอยู่แหละจ้ะพี่น้อง หาต่อจะหาต่อผู้ใดตาดีบอกยายนี่เด้อ อย่าลืมเด้อจ้ะ
Det er noen her oppe med benken igjen.
นั่นน่ะ คอมเมนต์มา พูดคุยกับยายโดนัทได้เด้อพี่น้อง อุ้ยนี่ นี่จ้ะกำลังขึ้นโอ้โหย แฝดเลยแฝด เฮ็ดแฝดกำลังขึ้นพี่น้อง
Det er noen oppe med benken.
Ja, ja.
Å.
Du ser på etterpå. Vi ser nå. Jeg bare står der.
Her nede er jo
Ja. Jeg går inn der først før jeg går over der. Her, ja. อุ้ย น้อยๆจ้ะ วิเศษ หาต่อพี่น้อง อีกแล้วจ้ะ เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่เห็นน้ำยายโดนัทบ่จ้ะโอ้ยงาม งามจ้ะงามว้าว แฝดจ้ะแฝด อุ้ย หวังว่าคงสิได้นะจ้ะ โอ้ยขาไปทางเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณแค่สองมือได้เนี่ย ดอกหนึ่งขาไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายจะเอามีดตัดขาออกไปนะจ๊ะ ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหลสี่ค่ะ ตัดขามันออกไว้เนาะจ้ะขามันบ่ได้อะ ขาไปแล้วจ้ะ ขนาดตัดออกบักหลายปานนี้แล้วเนี่ย น่ะเป็นหนอนจ้ะ น่ะ ได้ครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาไว้นี่เนาะจ้ะเนาะ ให้มันเกิด หว่าน หว่านไว้น้ำมันนี่ล่ะให้มันเกิด เห็นอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเลย อุ้ยงามจ้ะ สองจ้ะสองอุ้ยมีดอกน้อยพร้อมข้างใต้พุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องน่ะดอกน้อยข้างใต้ ได้ก็สิเอาแต่ทั้งเทิงเนาะจ้ะเนาะ อันข้างใต้ก็เก็บไว้ซะก่อน นี่จ้ะ มีแววสิขึ้นอีกตลอดอยู่ตอนนี้ นี่จ้ะ ถนนเลยจ้ะเห็นบ่ <laughs> นี่ ทางเดินยายเดินประจำเนาะจ้ะ อุ้ยนี่อีกอันนึงจ้ะพี่น้องกำลังสิเอาดอกนี่ตาเลี้ยวไปเห็นดอกนี่จ้ะ เกิดใต้หากไม้โอ้ย นี่จ้ะ เห็นห้อยน้ำลายถาก โอ้ยได้บ่เนาะอันเนี้ย หาเกิดน้ำหากไม้มันเกิดบ่อึดบ่อยากก็ได้ น้อยๆกำลังแตกขึ้นมาก็เห็นหลายอยู่จ้ะ น้อยหลายยายก็สิบ่ทันเอาเนาะจ้ะเก็บไว้ซะก่อน ให้มันใหญ่ก่อนนี่ก่อน เฮ็ดช่วงนี้ถ้าปล่อยไว้ กายสองมื้อไปก็คือ เอาบ่ได้จ้ะ เป็นหนอน เพราะว่าหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเห็นขึ้นมาพอตุ้มตุ่มพอกะว่าใช้ได้ก็ต้องเก็บเลยจ้ะ ถ้าซั่นก็เป็นหนอนหมด ไปจะหาต่อ มันจะตาหักบ่ มื้อนี้ส่วนมากยายสิได้ตะรุ่นแบบนี้จ้ะ น้อยๆตาหัก ตะออดแต่แอะ บ่ตะมุติมิเด้อจ้ะ แต่สิเป็นตะออดแต่แอะเพราะว่ามันน้อยแฮง <laughs> ออกอีหยังอยู่อั่น ไต่หากอุ้ยพี่ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น น้อยๆกำลังขึ้นก็แม่นจ้ะพี่น้อง โอ้หมองนี้ก็เริ่มขึ้นอีกจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ยายเอาดอกนี้แล้วก็เลี้ยวเห็นดอกนี้แล้วก็เลี้ยวเห็นดอกนี้ แล้วก็นี่จ้ะกำลังขึ้น อันนี้ยายสิบ่ทันเอาเนาะจ้ะ จงไว้เที่ยวหน้า อาจสิวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะจังเอา จังเอาดอกนั้นจงไว้ซะก่อนนี่อันหนึงพี่น้องอุ้ยพี่อีก อันนี้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ให้มันขึ้น แล้วดอกนี้เอาไปก่อนจ้ะ ที่แน่ๆอยู่เนี่ยสามสี่แล้ว พุ่นเลี้ยวไปทางพุ่นเห็นอีกจ้ะพี่น้อง อืมนี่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  ขึ้นอยู่ใต้เงาไม้ โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ฝากไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับยายโดนัทน่าจะเนาะ แฟนยายสิไปเฮ็ดงานแล้ว นางชวนกลับบ้านตะโดนแล้วตาปากเว้าตาเหลียวหาเห็ดเอ้อเนี่ย <laughs> คนมักเห็ดเนาะจ้ะเนาะ แทงสันยายกลับบ้านกันเด้อจ้ะพี่น้องยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนำเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า